ดินเป็นปัจจัยสำคัญในการเพาะปลูกพืช มีคำกล่าวว่าถ้าดินดีก็จะทำให้การใช้ปุ๋ยน้อยลง ประหยัดต้นทุน และได้กำไรเพิ่มขึ้น แต่ถ้าดินไม่ดีก็จะต้องใช้ปุ๋ยมาก ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น กำไรลดลง เกษตรกรในพื้นที่ตำบลราชกรูด ประสบปัญหาด้านดินขาดความอุดมสมบูรณ์ ไม่เหมาะสมต่อการเพาะปลูกพืช ต้นทุนทางการเกษตรที่สูงขึ้น โดยเฉพาะปุ๋ยเคมีที่มีราคาแพง เกษตรกรส่วนใหญ่มีการใช้ปุ๋ยเคมีมากขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการที่จะให้พืชเติบโตไว เห็นผลทันใจ แต่ยังขาดความรู้เรื่องการจัดการดินและการใช้ปุ๋ยที่ถูกต้อง
ครับที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรหรือสปกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กรมส่งเสริมเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอได้มีโครงการเปิดศูนย์สดปชพื้นที่ตำบลราชกรูด อำเภอเมืองจังหวัดระนองเพื่อจะได้ ทำปุ๋ย หมักเพื่อจะได้ให้เกษตรกรในชุมชนและตำบลใกล้เคียงได้ใช้ประโยชน์ทางการเกษตร
สำหรับการดำเนินงานของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ตำบลราชกรูด มีการกำหนดบทบาทของคณะกรรมการบริหารศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน และสมาชิกอย่างชัดเจน เพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมของศูนย์ มีการจัดประชุมคณะกรรมการและสมาชิกอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง เพื่อสรุปผลการดำเนินงาน และวางแผนการปฏิบัติงานในเดือนถัดไป มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับสถานการณ์และความต้องการเรียนรู้ของสมาชิก เช่น การตรวจวิเคราะห์ดิน การถ่ายทอดเทคโนโลยีการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินเพื่อลดต้นทุนการผลิต ร่วมกับการใช้ปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยชีวภาพ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ปุ๋ยเคมี โดยภายในศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ตำบลราชกรูด มีสื่อประชาสัมพันธ์ เอกสารทางวิชาการ วัสดุอุปกรณ์ และเครื่องมือที่ทันสมัย มีการจัดทำแปลงเรียนรู้ จุดสาธิต เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้แก่สมาชิกและคนในชุมชน
ค่ะสำหรับการขยายผลและการสร้างเครือข่ายของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลราชกรูดนะคะ ซึ่งตั้งในสถานที่เดียวกับศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรปาล์มน้ำมันราชกรูด เป็นสถานที่ที่ให้เกษตรกรเข้ามาศึกษาเรียนรู้ด้านวิชาการและการฝึกทักษะด้านต่างๆ ของเกษตรได้อย่างครบวงจรค่ะ
ดำเนินการส่งเสริมในเรื่องของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน นะครับ ซึ่งศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนของตำบลราชกรูดนะครับ เป็นศูนย์ที่มีการดำเนินงาน ซึ่งปีนี้ได้รับการคัดเลือกนะครับใน เป็นศูนย์ดีเด่นในระดับจังหวัดนะครับ ในการดำเนินงานของสดปชนะครับของราชกรูดนะครับ นอกเหนือจากการที่ เป็นแหล่งที่ ให้ความรู้ ในเรื่องของปุ๋ยในเรื่องของดินนะครับ ในเรื่องของการผลิตปุ๋ยหมักอะไรต่างๆพวกนี้แล้วนะครับ ในการดำเนินงานของศูนย์นะครับสดปชนะครับ จะมีการรวมหุ้นนะครับของสมาชิก ในเรื่องของการผลิตปุ๋ยผสมนะครับ เพื่อที่จะจำหน่ายให้กับสมาชิก ที่จะใช้ในเลือกสวนและนาของตนเองนะครับ ปัจจุบันนี้ก็มีมูลค่าหุ้น สี่แสนกว่าบาทนะครับ
ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ตำบลราชกรูด มีความสำเร็จที่สามารถนำไปใช้เป็นต้นแบบ และขยายผลสู่ชุมชนอื่นได้ คือการที่ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนแห่งนี้ มีความร่วมมือจากสมาชิก คนในชุมชน จึงทำให้ที่นี่เป็นกลไกหลักในการถ่ายทอดความรู้ ตลอดจนการให้บริการผสมปุ๋ยเคมีตามค่าวิเคราะห์ดิน ควบคู่ไปกับการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ใช้เอง
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตคุณภาพชีวิตดีขึ้นครับ